แนวคิดของคนที่ร่ำรวยและก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะกับแนวคิดของคนจนและก็คนที่ล้มเหลว เหตุผลข้อที่หนึ่งก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่ยอมแม้แต่จะเสี่ยง มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก คนที่ก่อตั้ง Facebook เขาได้พูดไว้ว่า ในโลกยุคปัจจุบันนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนั้น หลายคนก็กำลังตกอยู่ในความเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว ซึ่งการอยู่เฉยๆนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยเลี่ยงความเสี่ยงต่ออนาคต ต่อหน้าที่การงาน ต่อการเงิน หรือแม้แต่หลายคนก็กลับคิดว่าการอยู่เฉยๆนั้นมีความเสี่ยงน้อยกว่าการพุ่งเข้าชนความเสี่ยง เพราะเมื่อคนส่วนใหญ่เห็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า สิ่งที่พวกเขาจะทำก็คือการพิจารณาว่าความเสี่ยงนั้นๆจะมีโอกาสล้มเหลวและสำเร็จอย่างไรบ้าง และคนส่วนใหญ่เมื่อเห็นความเสี่ยงที่สูง ก็มักจะเลือกที่จะอยู่เฉยๆก็น่าจะดีกว่า แต่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กได้พูดเอาไว้ว่า การที่คุณอยู่เฉยๆ โดยไม่คิดที่ยอมเสี่ยงอะไรเลย นั่นก็คือความเสี่ยงสูงที่สุด เพราะการที่คุณไม่เลือกที่จะเสี่ยงในเรื่องใดเลย มันก็หมายถึงโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้นั้น เท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยนั้น พวกเขาเลือกที่จะเสี่ยงโดยอยู่บนพื้นฐานที่แต่ละคนรับได้ เพราะบางคนก็รับความเสี่ยงได้มาก บางคนก็รับความเสี่ยงได้น้อย มันก็ขึ้นอยู่กับสถานะของแต่ละบุคคล ที่ต้องสำรวจตัวเองอย่างถี่ถ้วนว่า ตัวเองนั้นรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ดังนั้นนะคะ แม้ว่าบางเรื่องจะมีความเสี่ยงสูง มีโอกาสล้มเหลวสูง แถมยังมีโอกาสสำเร็จน้อยมาก แต่คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น บางครั้ง แม้พวกเขาจะมองเห็นโอกาสสำเร็จเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พวกเขาก็พร้อมที่จะพุ่งชนความเสี่ยงนั้นอย่างสุดกำลัง เพราะถ้าหากพวกเขาไม่ทำเช่นนั้นนะคะ โอกาสที่พวกเขาจะสำเร็จได้ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เหตุผลต่อมาก็คือพวกเขาเป็นพวกที่ขี้เกียจสันหลังยาว มาร์คคูบาน มหาเศรษฐีพันล้านนะคะ เขาได้พูดเอาไว้ว่า ผู้คนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวนั้น พวกเขามักจะเป็นคนที่พูดมากกว่าลงมือทำ ซึ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรที่สำเร็จได้หากขาดความพยายามที่จะทำให้งานสำเร็จลุล่วง และการพยายามลงมือทำอะไรสักอย่างนั้น มันก็เหมือนกับใบเบิกทางไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่ถ้าหากไม่คิดที่จะลงมือทำแล้วนะคะ คุณก็ไม่มีวันที่จะเห็นโอกาสเหล่านี้ได้เลย หรือเอาเรื่องเบสิกง่ายๆว่า หากคุณนึกย้อนไปในสมัยที่เรียนอยู่ในโรงเรียน คุณก็จะพบว่าร้อยละ แปดสิบ ถึงร้อยละ เก้าสิบ นั้น นักเรียนส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ขี้เกียจ ซึ่งนั่นก็อาจจะส่งผลให้อนาคตของพวกเขาเหล่านั้น พลาดโอกาสที่จะได้งานดีๆทำ โดยมาร์คคูบานเล่าให้ฟังว่า เวลาที่เขาสอนลูกๆของพวกเขา เขาเคยให้ทางเลือกกับลูกๆอยู่สองช้อยก็คือ ทางเลือกแรก หากลูกต้องการอะไร ต้องการเป็นอะไร ต้องการอยากจะได้อะไร อยากจะประสบความสำเร็จในด้านไหน ก็จงทำงานด้วยความขยันขันแข็ง เพื่อที่ไขว่คว้ามันมาให้ได้ หรือว่าหากไม่เลือกข้อแรก ถ้าอย่างนั้นพ่อก็มีตัวเลือกข้อที่สองให้ ก็คือพ่อจะเป็นคนพาลูกๆไปขายให้กับห้องทดลองมนุษย์แทน ซึ่งก็น่าจะได้เงินมากโขเลยทีเดียว ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหลอกเด็กนะคะ ที่เขามักจะใช้ภายในครอบครัว เหตุผลข้อต่อมาก็คือพวกเขาจะไม่ยอมเรียนรู้ แล้วก็นำไปปรับใช้กับชีวิตได้มากพอ เจฟ เบซอส นะคะ ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ อเมซอน ดอท คอม มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกณปัจจุบัน เขาได้กล่าวเอาไว้ว่า การที่ใครสักคนหนึ่งจะขึ้นมาเป็นผู้ริเริ่มหรือว่าผู้ก่อตั้งของอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ ซอฟต์แวร์ใหม่ แอปพลิเคชันใหม่ สินค้ารูปแบบใหม่ หรือว่าการบริการรูปแบบใหม่ คุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้อย่างมากมายเกี่ยวกับเรื่องในวงการนั้นๆนะคะ จะต้องเรียนรู้ทุกแง่ทุกมุม เพื่อให้ตัวคุณเองกลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญที่สุดในอุตสาหกรรมนั้นๆได้ในที่สุด และเรื่องที่อันตรายเป็นอย่างมากในการเรียนรู้เพื่อที่จะเป็น expert หรือว่าผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆก็คือ คุณจะต้องตกหลุมกับกับดักความรู้ของตัวเอง เพราะคิดว่าตัวเองนั้นรอบรู้ไปทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับมันแล้ว จนคิดว่าไม่จำเป็นที่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆอีก หรือแม้กระทั่งมีบางคนมาบอกข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญ คุณก็มักจะตาบอด มองไม่เห็น เพราะมีอีโก้บังตาอยู่ ทำให้คุณพลาดโอกาสที่จะใช้ชุดข้อมูลใหม่ๆนั้น มาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไปอีกในขณะที่ตอนที่คุณกำลังอยู่ในช่วงเรียนรู้ใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอชุดข้อมูลความรู้ใดก็ตาม คุณก็มักจะตื่นเต้น และพยายามขวนขวาย พยายามเสาะหาในเชิงลึกต่อ ดังนั้นค่ะ กุญแจสำคัญของการเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งที่ดีนั้น คุณจะต้องขวนขวายการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ และก็ต้องมีความกระหายความรู้อยู่ตลอดเวลา เหตุผลข้อต่อมาก็คือพวกเขาเป็นพวกชอบแก้ตัว อย่างแกรนคาร์ดอนนะคะ เจ้าพ่ออสังหาชาวอเมริกัน ที่เป็นเทรนเนอร์นักขาย เป็นนักพูด แล้วก็นักเขียน bestseller เขาได้บอกเอาไว้ว่า เมื่อสมัยตอนที่เขายังเป็นหนุ่มๆ ช่วงอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เคยถังแตกมาก่อน ที่ไม่มีแม้กระทั่งเงินติดกระเป๋าเลยด้วยซ้ำ แถมบัตรเครดิตก็ไม่มีเลยสักใบ เพราะสถานะแบบนั้น ใครเขาจะกล้าให้บัตรเครดิตมาใช้ เพราะรู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่า ไม่มีปัญญาใช้หนี้บัตรเครดิตอย่างแน่นอน และตอนนั้นรถที่เขาพอจะมีปัญญาหามาขับได้ ก็คือ Ford เก่าๆ ที่ไม่มีแม้กระทั่งเครื่องปรับอากาศ ไม่มีฮีตเตอร์ ไม่ได้มีที่จับประตู แถมพื้นรถก็เต็มไปด้วยสนิมผุพัง แถมยังอาศัยอยู่ในห้องรูหนูที่มีขนาดเพียง สามร้อย ตารางฟุต ที่เดินไม่กี่ก้าว ก็ถึงหน้าประตูห้องแล้ว โดยค่าเช่าห้องตอนนั้นก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดพันสองร้อย กว่าบาท ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเขาจ่ายค่าเช่าทุกเดือน ดังนั้นอย่ามาบ่นว่าคุณเกิดมายากจนยังไง คุณเกิดมาในครอบครัวแบบไหน คุณพ่อคุณแม่ของคุณแย่ยังไง พี่คนโตชอบแกล้งคุณบ่อยแค่ไหน เพื่อนๆที่โรงเรียนชอบล้อคุณว่าอะไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้ยิ่งคุณพูด มันก็ยิ่งทำร้ายจิตใจของคุณ มันจะทำร้ายสมองของคุณให้มีแต่เรื่องแย่ๆ มันจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายตามมาเป็นกองพะเนินเทินทึกนะคะ มันเป็นเหมือนกับขยะ ซึ่งไม่ว่าใครนะ ทุกคนก็มีปัญหาส่วนตัวกันทั้งนั้น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือจัดการกับปัญหาส่วนตัวเหล่านั้นซะ ดังนั้น แกรนคาร์ดอน ในวัย ยี่สิบห้า ปีเมื่อเขาคิดได้แล้วนะคะ สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือการหาเงินมาจุนเจือตัวเอง จุนเจือครอบครัวให้สามารถใช้ชีวิตรอดในสังคมให้ได้ และเขาก็มุ่งทำงานหาเงินขยันขันแข็ง โดยที่เลิกบ่น พูดให้น้อยลง ลงมือทำให้เยอะขึ้น แล้วสุดท้ายเขาก็สามารถทำให้สถานะทางการเงินของเขาดีขึ้นได้ในที่สุด จงเลิกทำตัวง้องแงง เลิกร้องไห้แบบเด็กๆ แล้วก็มุ่งหน้าทำงานหาเงิน ซึ่งเขาใช้วิธีการนี้มาตลอดในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาจนทำให้วันนี้ เขามีเงินเป็นพันล้านได้ในที่สุด และเขาก็หวังว่าคุณทุกคนนะคะ จะทำได้แบบเดียวกันเชกเช่นเดียวกับเขานั่นเอง